ทุกคนชูมือแต่พี่
ชูมือขึ้นมา ชูมือชูมือ
ไปไหม
พี่ ลุงออสครับ
ลุงนรงค์ครับ
ลุงนรงค์ครับป้าปุ๊กค่ะป้าปุ๊กครับป้ากัญญาป้ากัญญา
แจ็คครับผม
พี่แจ็คครับผม
ลุงวิจักร
ลุงวิจักรครับผม พี่แท่งครับ พี่หมีน้อยครับ
ปอสอง ปอสามครับ ห้า โอ้โห ปอสี่ครับปอสี่ หกครับ ปอหนึ่งสองสาม โอ้โห
อยู่ตามป่าอยู่ตามป่า ต้นไม้ปกตินกเงือกเจริญอยู่ตรงไหนรู้หรือเปล่า
ตรงกลาง
หลักอยู่แล้วแล้วก็แมลง และก็สัตว์เล็กๆ
เหมือนเราเหมือนเรากินทุเรียนอ่ะกินแต่เนื้อนี่แล้วก็
อ่าคำถามหมดยังคำถามหมดยัง
คือในป่ามันจะเย็นและก็และก็มีออกซิเจนได้หายใจมากครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
อ๋อเป็นห้องสมุดธรรมชาติ
เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ
เด็กๆลองเข้าไปเองไปดูเองว่าป่าที่มันมีชีวิต เราจะรู้สึกยังไง ความชุ่มเย็นของใต้ร่มใบมันเป็นยังไง นะครับถ้าเราสัมผัสได้เองเราตอบใจเราได้เองเราก็จะรู้ว่าป่า มันให้ประโยชน์กับเรามหาศาล
รังนกเงือกนะครับผม ทำการ บันทึกจดบันทึกทำความรู้จักกับสมุดบันทึกเล่มนี้กัน ชนิดนกเงือกเด็กๆจ๋านกเงือกมีมากกว่าหนึ่งชนิดแน่นอนครับผมและมันคือตอนที่เราไปเฝ้ารังนกเงือกเนี่ยมันคือนกเงือกชนิดไหนเลี้ยงลูกยังไงกินอะไรเป็นอาหารมีลูกกี่ตัวพ่อมันหน้าตาเป็นยังไงแม่หน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพี่นี่จะแจกไปให้คนละหนึ่งเล่มครับพร้อมกับปากกาดินสอด้วยครับผม
เพราะปกติขึ้นมาเนี่ย เป็นลาวอยู่ข้างบนเลย เราก็จะไปตรงนู้นนะ
ออกมาแล้วตัวไหนนะคะ
นกเงือกกรามช้างทำไมเรียกว่านกเงือกกรามช้างเดี๋ยวถ้าเราไปดูลักษณะมันเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปอธิบายว่าเป็นยังไง
พร้อมไหมพร้อมไหมนี่
กล้าเลยแบบ
การมีไขมันสูง
ใช่ไหม ไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยไหน
คงชี้ไปถึงไหนนะไม่เห็น
ดูต้นข้างหลัง ต้นข้างหลัง
จับผลจับผลได้
ไอ้เขียวๆนี่ค่ะ
อ่
เขาเรียกนี่ตัวผู้ตัวเมีย นี่ตัวผู้เห็นไหมฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าปีห้าปีแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีมันจะยาวถึงนี่แต่มันหลุดไปเพราะฉะนั้นขั้นต่ำนะฮะ ห้าปีขึ้นถ้าเราไปส่องนกเราจะเห็นขีดๆเนี่ย ตัวนี้อายุไม่ต่ำกว่าห้าปี หกเจ็ดปีได้อะไรเงี้ย สีฟ้า
เฮ้ยออกมาแล้วเมื่อกี้มันออกมาเอากลับไป
ครูครับแต่
อะไรครับ
ตัวเมียจะ
อยู่ในโพรง
อยู่ในถ้ำ
อยู่ในโพรงเลี้ยงลูก
ถ้ามันขี้กลัวมากมันจะไปเลย
มันก็จะทิ้งตัวเมียไว้ในรังเลยใช่ไหม
เขาถึงบอกว่าให้ระวังแม่เพราะว่าไม่งั้นถ้ามันทิ้งอ่ะเหมือนที่ที่ที่
เดี๋ยวสูญพันธุ์
ใช่มันอาจจะตายก็คือถ้าแม่มันขัดสนมันอยู่ในนู้น มันก็ออกไม่ได้มันก็ตายอยู่ในกรง
อ่าได้แล้วก็
แล้วพอ เราเป็น
นกเงือกกับเมล็ดเพราะนกเงือกกินอะไรเป็นอาหารครับลูก
ผลไม้
กินผลไม้เป็นอาหารแล้วเวลาที่เขาบินไปที่ไหนเขาก็จะอึใช่ไหมคะและเขาจะอึและเขาก็จะเขาจะออกออกมาเขาจะขย้อนออกมาที่ป่าแล้วก็คายไว้ใต้ต้นหรือว่าทุกที่ที่เขาบินไปเขาจะคายออกมาและเมล็ดเหล่านั้นอัตราการงอกเยอะมากๆเยอะกว่าต้นไม้ที่มันหล่นจากพื้นแล้วมันงอกเองตามธรรมชาตินั่นคือสิ่งสำคัญของนกเงือกที่เป็นหน้าที่ที่เขาเรียกว่าปลูกป่าให้กับป่าแห่งนี้ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
อันนี้มันหวานมาก
หวานมากหวานอ่ะใครไม่กินนี่มาไม่ถึงป่าแห่งนี้บอกตรง
อ่าถ้าคนไม่เยอะใช่ไหมคะเข้าไปอ่ะ
ต้นไทรของเราที่เป็นอาหารนกเงือกอีกชนิดหนึ่งก็คือต้นนี้นั่นเอง
ที่ยังไม่ดม
ส่งต่อไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อย
ส่งต่ออาจารย์เอาเพิ่มเพิ่มอีกนะฮะนี่คือมาดม
ๆไม่ครับไม่กิน
ทั้งกินเลย
ดูเห็นไหมมันมีกลิ่นมีกลิ่นเหมือนไอ้เมื่อกี้วงอบเชยก็อีกคนละต้นนะนี่ก็สุรามะลิก็คนละต้น กะเพราต้นต้นไทรหวานเป็นจริงๆเลย
เดียวได้ไหม บัสเตอร์ พอแล้ว
เพราะว่าลูกมันใหญ่
อ้าวเด็กๆครับชะเอมออกหน้าฝนช่วงที่นกเงือกทำไงลูกนกเงือกของเรามีการรวมฝูงนี่ประมาณกี่ตัวคะอาจารย์
โอ้ถ้าเป็นนกเงือกกามช้างที่เขาเคยเจอเยอะๆก็พันกว่าตัวนกใบคางคก
โอ้ยใบคางคก
ฐานสำคัญของนกเงือกช่วงหน้าฝนเลย
ทำไมถึง
อันนี้คือไม่ดกใช่ไหมคะถ้าดกเนี่ยกินเลยกินเลยเช้าหนูกินเลยเป็นไงครับ กัดด้วยกัดด้วย เห็นไหมช้าละยอดอ่อนถึงจะอร่อย
ซ่า
ก็ซ่านิดนึงตาดูกินเผ็ดมากเลย
เพราะว่าป่าขนาดใหญ่เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเมล็ดเป็นไงลูกเมล็ดขนาดเป็นไงเอ่ย ขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นในป่าถ้าไม่มีนกเงือกเนี่ยเมล็ดที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยจะไม่ถูกเอาไปปลูกที่อื่นเลยเพราะว่านกเงือกเนี่ยเป็นนกเงือกชนิดกลุ่มเดียวที่มีปากใหญ่และกินเมล็ดที่มีขนาดใหญ่เท่านั้นเพราะฉะนั้นเมล็ดบางชนิดเนี่ยถึงได้เกิดมาคู่กับนกเงือกเมื่อไหร่เจอนกเงือกจะเจอเมล็ดกลุ่มนี้ เมื่อไหร่นกเงือกหายไปเมล็ดบาง อย่างก็จะหายตามไปด้วยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมกันอยู่ที่มันเกี่ยวข้องกับป่านกเงือกด้วย
กินรอ
เดี๋ยววันนี้นะที่เราไปเนี่ยไปแบ่งกันไปสามกลุ่มสามรังนกไม่ได้อยู่ในโพรงนะครับสามโพรงนี้ปีนี้นกไม่เข้า ประมาณสิบ เมตรนิดๆประมาณสิบสามเมตรนะครับแล้วเด็กๆก็จะได้ใส่เข็มขัดมีอุปกรณ์ safe มีเงื่อนอะไรต่างๆ
หลักๆเขาเนี่ยต้อง ยิงให้มันข้ามง่ามใหญ่ๆ เพราะว่าเวลาปีนมันจะรับน้ำหนักได้
กูเสาตั้งแต่เด็ก
ที่พวกเราไปก็คือขึ้นไปดูไปสัมผัสว่าภายในโพรงรังนกจริงบ้านของเขาเนี่ย ซึ่งเป็นโพรงรัง ซึ่งเกิดจากธรรมชาติเนาะมันเป็นยังไงนะครับ
มันจะลอยแล้ว ไม่กลัว นั่นแหละ นี่แหละจังหวะจังหวะ
ใหญ่ เท่าที่ไหวนะเท่าที่เราไหว
ยืนทีละนิดอย่าอย่าอย่ากระแทก
ไหนไหนที่ที่เกต
พักก่อนนะ พักเชือกไปพักเชือกไป
นั่นแหละนั่นแหละได้นั่นแหละ
นั่นแหละ
เย้
โอเค นี่แหละ อืม
มันลงยัง เจ๋ง จัง
เจ๋งใช่ไหม
โอ้ ไม่
ให้น้องๆเอากระดาษไปและดินสอไปแชร์กันนะคะแชร์ความรู้กันนะ
พืชบางชนิดจะหายไป
พืชบางชนิดจะหายไป
จะไม่มีนกเงือกมาปลูกป่า
อ่าไม่มีนกเงือกมาปลูกป่า
ต้นตาเสือก็จะไม่มีอยู่แล้วความอุดมสมบูรณ์ก็จะหายไป
แมลงที่นกเงือก จะมีมากเกินไป
อ๋อ แมลงบางอย่างจะมากเกินไป
ไม่มีตัวบ่งชี้ที่แน่ชัดว่าที่ไหนอุดมสมบูรณ์ จะไม่มีนกสวยๆให้ชม ช่วยได้เท่าที่พวกเราจะช่วยได้นั่นแหละ เนาะรู้สึกว่าดีใจมากเลยที่สามวันแล้วน้องๆรู้ว่าถ้าไม่มีนกเงือกแล้วต้นตาเสือจะอยู่ไม่ได้ จะไม่กระจายพันธุ์จะไม่โตก็จะสูญหายไป อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเลยที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเราต้องอนุรักษ์ทุกอย่างเลยนะคะสัตว์ป่าและประโยชน์ของป่าไม้ ลุงกับป้าก็ฝากพวกเราด้วยแล้วกันเนาะ ว่าให้ช่วยกันอนุรักษ์ ป่าไม้สัตว์ป่า เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์และน้ำที่สะอาดที่เราจำเป็นต้องใช้ นะคะ
ชี้หน่อยครับชี้หน่อย
มือชี้
ทำอะไร ทำอะไร หวังว่า หลานๆได้เก็บเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปใช้ ในชีวิตอีกต่อไปนะครับ
ว่าพวกเราจะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างในประเทศไทยเรานะคะ
ดีใจนะที่เด็กๆที่เข้ามา มาเขาใหญ่แล้วเห็นแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างน้องนวลเนี่ยปีนต้นไม้นี่เก่งมากเลย ลุงยังปีนไม่ค่อยเป็น
เป็นเด็กดีทุกคนเลยนะฮะมีความอดทนมากนะครับ เพราะว่าอย่างไปเดินป่าเนี่ยเห็นแล้วนะครับ ก็ มีความอดทนกลัวนั่นกลัวนี่บ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ฝึกประสบการณ์นะครับ
ที่ตรงไหนถึงจะเป็นคุณต่อธรรมชาติและคุณต่อตัวเรา อันไหนที่เป็นโทษต่อตัวเราและเป็นโทษต่อธรรมชาติ ถ้าเราตอบได้ เราก็จะไม่เบียดเบียนสิ่งนั้น เราก็มีชีวิตของเราอย่างสงบสุข นะครับ ขอให้เด็กๆมีความสุขกับธรรมชาติที่เด็กๆเดินเข้ามาหามันนะครับ ขอบคุณมากนะลูก
แล้วพยายามทำให้มันดีขึ้น ทำให้มันเปลี่ยนแปลงและทำให้ โลกใบนี้เนี่ยมันน่าอยู่เหมือนที่พวกพี่เนี่ยตั้งใจไว้นะฮะขอบพระคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับนกเงือกหน่อยนกเงือกหน่อย นกเงือกนะสามสี่ขอบพระคุณครับพี่นกเงือก
I've been taking mornings slowly, waking up with the sweet sound of the birds, reading books and sipping coffee. I forgot how much I love getting lost in words. Well, it took us a while to get here. It took the world falling apart. But maybe we needed to take a step back to remember how lucky we are. It's like time is falling asleep in the afternoon. Sunlight that's keeping us warm. Against our will, we're finally sitting still and savoring the days before they're gone. I wonder how it took us this long. Spend our evenings telling stories and playing games like we're all kids again. Sitting on a Front porch laughing. It's gotta be the finest medicine. It's like time is falling asleep in the afternoon.
ก่อนอื่นเราต้องศึกษาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติบ้างว่ามันขาดอะไรไป
คาร์บอนไดออกไซด์ให้ป่าเพราะป่าต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างแล้วก็แตก
ไม่ทิ้งขยะแล้วก็รักษาความสะอาด
ต้นไม้ ต้นไม้สร้างบ้าน ไม่ใช้พลาสติกถ้าไม่จำเป็นปลูกป่าให้สัตว์แล้วก็เปลี่ยนพลาสติกให้กลายเป็นถุงผ้า ใช้ถุงผ้าไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ไม่เด็ดดอกไม้ในป่า ไม่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเยอะเกินไป ไม่ทิ้งขยะในป่า
อ่า
คืนก่อมูล
คืนก่อมูลให้กับธรรมชาตินะ
ธรรมชาติแล้วก็ปลูกต้นไม้เก็บขยะในป่าไปรีไซเคิลค่ะ
อ่า
รีไซเคิล ขยะที่รีไซเคิลได้
บอกให้เขาพยายามประหยัดแล้วถ้าเกิดว่าไม่ประหยัดจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ใช้กระดาษให้ครบสองหน้าปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ต้นไม้ แล้วก็ไม่ทำลายทรัพยากรของ ป่า ไม่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเปลือง
ไม่เผาป่า อนุรักษ์นกเงือกไว้เพราะว่านกเงือกเป็น นกบุกป่าครับผม
นี่ก็ขอบคุณ มูลนิธิกระต่ายในดวงจันทร์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กระต่าย
Savoring the days before they're gone. I wonder how it took us this long. This long.